วันนี้วินจะพาทุกคนไปเข้าคุก เรามารีวิวห้องขังกันดีกว่าทุกคน นี่ก็เป็นห้องขังเล็กๆนะ มีชักโครก มีเนี่ยดูดิ มีแค่เนี้ย อันเนี้ยเตียงหายไป ไม่อยากอยู่ในนี้ปล่อยฉันออกไป สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาพบกับวินอีกแล้วนะ ในช่อง winkong วันนี้วินจะพาทุกคนไปเข้าคุก ก็คือเราจะพาไปคุกอัลกาทราซนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงแล้ว มันต้องมาขึ้นเรือที่ Pier สามสิบสามนะ แล้วก็ที่จอดรถไม่รู้ว่าจอดถูกที่หรือเปล่า ตรงข้ามกับ Pier สามสิบสามเนี่ยมันจะมีที่จอดรถสาธารณะอยู่ ซึ่งค่าจอดรถแพงมาก ค่าจอดรถ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะ ก็คือว่าจอดได้ทั้งวัน แต่ว่าคือ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เจ็ดร้อย บาทเลยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่เคยจอดรถแพงที่สุดขนาดนี้แพงสุดในชีวิตแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่า อัลคาทราซจะมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าอัลคาทราซเนี่ยเป็นคุกที่โหดที่สุดของอเมริกา นี่เขาก็จะมารอแบบนี้นี่เห็นไหมรอกันเต็มเลยเนี่ย อันนี้ก็คือรอขึ้นเรือไปเกาะอัลคาทราซแล้วก็นี่อันนี้คือบัตรตั๋วของเรามันก็จะเป็น คิว อาร์ code แบบนี้เลย แล้วก็จะบอกรอบบอกเวลาว่าโอเคเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยบอกเวลาว่าแบบโอเคเดี๋ยวเราขึ้นตอนเที่ยง แล้วค่าตั๋วเนี่ยก็คือ สี่สิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะทุกคนเห็นหรือเปล่า วันนี้วินก็ต้องฉายเดี่ยวนะเพราะว่าคุณนุ่นกับคุณ TABBII เนี่ยเขาไปสวนสนุก ซึ่งวินไปส่งมาแล้วเมื่อเช้า ใช้เวลาขับรถเกือบ สอง ชั่วโมงนะขาไปประมาณแบบประมาณ ห้าสิบ นาทีขากลับไปประมาณชั่วโมง ห้า นาทีไปเดี๋ยวไปดูอัลคาทราซกันรอขึ้นเรือ คนเยอะมากๆเลย ที่เห็นคนน้อยๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ จริงๆมันมีดาดฟ้าด้วย แต่ว่าดาดฟ้าเนี่ยก็ตากแดดทั้งทางนะทุกคนก็เลยคิดว่าไม่น่าเหมาะกับเราเท่าไหร่ <laughs> เลยนั่งนี้ดีกว่า ซึ่งอ่าได้แดดบางๆจากตรงนี้เห็นไหมก็ผ่านมาเข้ามา แต่อันนี้มันมันมีฟิล์มแล้วนะ ก็กรองแสงแล้ว ก็เลยไม่นั่งข้างบนจ้า ดูคนน้อยไม่ได้น้อยนะ อยู่ข้างบน เย้ แล้วก็ถึงแล้ว อันนี้คือคุกอัลคาทราสนะทุกคนที่เป็นตัว main building ของเขานะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันอ๋อแต่ก่อนอื่นวินลืมบอกไปว่าเกาะแห่งนี้เกาะอัลคาทราสแห่งนี้มีชื่อเล่น เกาะแห่งนี้มีชื่อเล่นว่า The Rock เพราะว่าเกาะแห่งนี้เป็นหินทั้งหมด ไม่สามารถฝังศพได้ด้วยนะ คือถ้าเกิดว่ามีใครเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องเอาออกจากเกาะไปนะ ฝังศพไม่ได้เพราะขุดลงไปก็มีแต่หินเลย คุกอัลคาทราสตอนเสร็จทั้งหมดแล้ว อันนี้คือโมเดลทั้งหมดเลย แล้วก็อันนี้คือตัวคุกที่เราอยู่ นี่เป็นรูปจริงของพี่ๆเขา ก็โชคดีมากที่สมัยนั้นเราคงไม่ได้เจอเขา <laughs> ที่วินต้องพูดเบาเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าเงียบกันมากเลย ไม่มีใครพูดเลย เราก็เลยไม่กล้าพูดดัง ไม่รู้ว่าจะได้ยินมากน้อยขนาดไหนนะ เปิดเสียงดังๆเอาละกันเนาะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นแบบห้องสื่อสารกลางปะคล้ายๆแบบห้องวิทยุอะไรอย่างเงี้ย คือประกาศทั่วไปหมดได้เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าอันนี้เป็นห้องเยี่ยมนะ ก็คือว่าสามารถคุยกันผ่านห้องกระจกได้แค่นี้เอง คือนักโทษอ่ะจะอยู่ข้างใน ญาติอ่ะจะอยู่ในกรงตัวอยู่ข้างนอกแล้วประตูในคุกก็จะไม่ได้เปิด แล้วก็ได้เยี่ยมกันผ่านช่องแค่นี้ คือแบบช่องเท่าฝ่ามืออะใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึงอะเมื่อกี้เวอร์ไป ต้องพูดกันผ่านช่องนี้เท่านั้นไม่ใช่เออ ดูดิ จับไม้จับมือกันได้ช่องนี้ ที่นี่เขาทำเป็น audio tour ด้วยนะ ซึ่งมีทุกภาษา <laughs> เกือบทุกภาษาเลย แต่ภาษาไทยไม่มีนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาโหลดกัน แต่ปกติเขาจะมีเครื่องให้ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็เลยคงไม่มี อันเนี้ยคือหน้าเจ้าหน้าที่แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบชื่ออะไรทำงานกี่ปี มีหมดเลยนะทุกคน นี่คือสภาพห้องขังของเขาอ่ะ ก็จะมีแค่เนี้ย ชักโครกหนึ่งตัว แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้แล้วนอนยังไงอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เป็นห้องขังของเขาเลยนะ original one เลยนะ คือต้องบอกเลยว่า สภาพน่าหดหู่ใจมากแบบ โอ้โห อยู่กันแบบนี้เลยเหรอ แล้วก็แบบสามชั้น เป็นห้องเล็กๆ เป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเลยนะทุกคน อ๋อ นี่ปกติสภาพห้องขังจะเป็นอย่างนี้ คือจะมีเตียง แล้วก็มีโต๊ะให้สำหรับกินอาหาร ชักโครกอยู่ปลายเตียง แล้วก็มีอ่างล้างหน้าแค่นั้น มีฟูกมีหมอนให้ คือแทบจะไม่มีที่เดินเลยอะ อันนี้คือนักโทษที่บอกว่าแบบ ดังๆนะ เขาก็จะมีบอกเลยว่าชื่ออะไรฉายาอะไรอย่างอันเนี้ยคือ Third Man ข้อหาคือ murders ก็คือฆ่าคนตายแล้วก็บอกว่า ติดอยู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ถึงเท่าไหร่ อันเนี้ยจริงๆย้ายมาจากคุกอื่นด้วยนะ อืม อันนี้เป็นบล็อกดีก็จะเป็นห้องขังอีกแบบหนึ่ง เออ อันนี้กว้างหน่อยมีที่เดิน ห้องส้วมดูดีขึ้น แต่ก็ยังห้องเล็กอยู่ดีนะ ไม่แน่ใจว่าคนที่จะได้อยู่ห้องเนี้ยต้องเป็นใครอะไรยังไงทำไมถึงได้อยู่ห้องใหญ่กว่าคนอื่น แต่ว่า ด้านบนก็จะเหมือนเหมือนเดิม แล้วก็มีห้องแบบนี้ อันนี้คือแบบ นักโทษเกเร อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นคุกในคุกนะ แบบมีประตูชั้นหนึ่งเป็นประตูเหล็ก แคบแล้วก็ เป็นคุก ในคุกอีกชั้นหนึ่ง แทบไม่เห็นแสงสว่างเลยนะตรงเนี้ย คือข้างนอกก็มีแค่หน้าต่างบานเล็กๆ ต่อกันที่ library นะ อันนี้ก็คือพวก ความประพฤติดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ เข้ามาอ่านหนังสือ ในนี้ ต้องบอกเลยนะว่าคุกที่เนี่ยเป็นคุกที่แข็งแรงมั่นคงแล้วก็ เขาเรียกว่าไง เป็นคุกที่ปลอดภัยที่สุดอ่ะ ก็คือแหกคุกยากที่สุด จริงๆอ่ะมีการแหกคุกถึงประมาณ สิบสี่ ครั้ง ซึ่งใน สิบสี่ ครั้งนี้ไม่มีครั้งไหนที่มีคนทำสำเร็จเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะโดนยิงตายบ้าง หรือว่า โดนจับได้แล้วกลับมาบางทีก็มีการซ้อมนักโทษบ้างเป็นปกติอะไรเงี้ยแล้วก็เสียชีวิตไป แต่ว่า มีการแหกคุกที่โด่งดังมากๆอยู่ ครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์เลยนะ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นมิส t ทรีอยู่เลยยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าจริงๆแล้วยังไง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หนึ่งเก้าหกสอง ได้มีแฟรงค์ มอริส แล้วก็พี่น้องอังกฤษนะ เนี่ยทั้งสามคนเนี่ยได้ทำการแหกคุก ต้องบอกก่อนจริงๆแล้วเนี่ยคือ มีผู้ร่วมขบวนการเนี่ยสี่คน แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยทำไม่สำเร็จเพราะว่า ขุดช่องไม่ใหญ่พอ เขาได้ทำการแหกคุกโดยการเอาช้อนเนี่ยค่อยๆขุด ช่องอากาศ คิดดูดิช้อน ช้อนอะขุดช่องอากาศอะเขาต้องขนาดไหนอะแล้วจะให้ดูช่องอากาศข้างใต้อ่างล้างหน้า อันนี้คือช่องอากาศ แล้วเขาอะไม่มีเครื่องมืออะไรทั้งสิ้น คือเขาใช้ช้อนค่อยๆขุดช่องอากาศ เออขุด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  ซึ่งขุดกับอิฐอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าขุดท่าไหนอะแต่ว่าเขาอะจะใช้เวลาช่วงประมาณแบบสามทุ่มกว่าๆของทุกวัน เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นพวกผู้คุมเนี่ยจะเปิดโอกาสให้นักโทษเนี่ยได้มีโอกาสผ่อนคลายกันโดยการเล่นดนตรี ก็เลยใช้เสียงดนตรีเนี่ยกลบนะ ซึ่ง ก็แบบ เออเขาเขาใช้ช้อนขุดยังไงก็อันนี้ยังไม่เข้าใจอยู่ จริงๆมีสี่คนอีกคนหนึ่งขุดไม่พอติดไหลแล้วก็ขอเวลาแค่แบบเออขออีกวันหรือสองวันเพื่อที่จะได้ทำการแบบหนีไปด้วยกันแต่ เพื่อนทั้งสามคนเนี่ยทั้งแฟรงค์มอริสแล้วก็พี่น้องอังกฤษเนี่ยก็ไม่ยอมรอเพราะว่าแบบไม่ไหวแล้วแบบอยากจะไปสู่อิสรภาพมากก็เลยได้ทำการหนีโดยการมุดช่องท่อระบายอากาศปีนขึ้นไปข้างบน แล้วก็ ออกสู่อ่าว โดยใช้แพนะคือจริงๆเนี่ยเขาจะมีห้องขังของสามคนนี้ให้ดูด้วยนะแต่ว่าหาไม่เจอไม่รู้ว่าช่วงนี้โควิดเขาเลยไม่ให้ขึ้นชั้นบนหรือว่าคือเขาเอาออกไปแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าต้องเล่าอย่างนี้ว่าเขาเอากระดาษเนี่ยมาทำหัวปลอมแล้วก็คือใช้สีเนี่ยระบายจนคล้ายๆจริงๆแล้วเอาผ้าห่มปิดไว้เอาผมมาแปะด้วยนะเหมือนแบบหัวจริงๆมากๆคือตบตาผู้คุมแล้วก็ถามว่าเขาเอาสีกับกระดาษมาจากไหนเขาเอาสีกับกระดาษมาจากชมเหมือนคล้ายๆชมรมวาดเขียนอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบศิลปะให้ทำถูกป่ะคือแบบอย่างในนักโทษเนี่ยก็คือว่า เขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำเขาก็เลยเอาจากช่วงนั้นอะมาเว้ยแล้วคือแบบเออฉลาดมากห่มผ้าไว้ผู้คุมก็เลยคิดว่าเนี่ยยังเป็นคนอะนอนอยู่ส่วนแพยางเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเขามีสี่คนใช่ไหมอีกคนหนึ่งอะที่ร่วมทำการ แหกคุกกับเขาเนี่ย ดันอยู่ในแบบพวกช่างฝีมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของแพยางเนี่ย ถามว่าเขาทำแพยางเขามีแพยางได้ไงใช่ไหมแพยางของเขาเนี่ยทำมาจากเสื้อกันฝนเสื้อกันฝนมันกันน้ำอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่า ใช้เสื้อกันฝนปริมาณมากถึงห้าสิบตัวแล้วทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงมีเสื้อกันฝนได้ห้าสิบตัวแล้วไปเอามาจากไหนผู้คุมไม่สงสัยหรอ ต้องบอกอย่างนี้ว่าหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในช่างฝีมืออะไรประมาณแบบงานช่างอะไรประมาณนี้ซึ่งขอเบิกเพื่อเสื้อกันฝนมาเพราะว่าใช้เหตุผลประมาณว่าเออเนี่ยงานยังทำไม่เสร็จเลยขอเอาเสื้อกันฝนเนี่ยมาคุมกอง งานของเขาไว้เพราะว่าไม่งั้นถ้างานเปียกเดี๋ยวงานจะเสียหายเขาก็เลยสามารถขอเสื้อกันฝนได้จำนวนเยอะมากๆและก็ยังได้เสื้อกันฝนจากเพื่อนเพื่อนนักโทษอีกนะแล้วเอาซักแล้วเอามาสร้างเป็นแพ คือ โหดมากจริงๆอันเนี้ยยังเป็นมิส t รีอยู่นะว่าสรุปเขาแหกคุกไปได้หรือเปล่าหรือว่าเขาตายแล้วแต่ว่ามีการพบแพยางของทั้งสามคนอยู่แถวชายฝั่งของซานฟรานซิสโกนะ ก็เหมือนว่าเขาจะทำสำเร็จใช่ไหม อืมแต่ว่าไม่ไม่มีใครพบตัวหรือไม่มีใครพบศพอีกเลยแต่ว่าในปี สองพันสิบสาม เนี่ยจอห์นแองกลินเนี่ยคนที่แหกคุกที่เนี่ย ได้เขียนถึง เอฟ บี ไอ ซึ่งก็ยังเป็นข้อปริศนาอยู่ว่าสรุปได้เขียนจริงๆหรือเปล่าเป็นคุณจอห์นแองกลินจริงๆหรือเปล่าเขียนประมาณว่าตอนนั้นเขาอายุ แปดสิบสาม ปีแล้วป่วยเป็นโรคมะเร็งกำลังจะตาย มีชีวิตอยู่นะ เออคือแบบ เขียนมาแบบนี้ในปี สองพันสิบสาม แต่ว่ากว่าที่ข่าวจะได้รายงานออกไปเนี่ย ก็ประมาณปี สองพันสิบแปด ห้า ปีหลังจากนั้นนะว่าแบบเออมีจอห์นแฟรงกินเขียนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ คุณจอห์นแองกลินเนี่ยเขียนไปในปี สองพันสิบสาม ใช่ไหม แล้วคือทุกคนน่ะ ก็มีลูกมีหลานและได้ได้รับการกล่าวขานมาว่าแบบ อย่างคุณแฟรงค์มอริสเนี่ยโรคมะเร็งตายในปี สองพันห้า แล้วเขายังบอกอีกว่าคาเรนแองกลินเนี่ย เสียชีวิตในปี สองพันสิบเอ็ด ก็ยังสรุปไม่ได้ว่า จริงๆแล้วจดหมายอันนั้นน่ะเป็นของจอห์นจริงๆหรือเปล่า ซึ่งไม่มีใครสรุปได้นะ แต่ว่าเห็นเขาว่าว่าจริงนะ เรามารีวิวห้องขังกันดีกว่าทุกคน นี่ก็เป็นห้องขังเล็กๆนะ มีชักโครก มีเนี่ยดูดิ มีแค่เนี้ย อันเนี้ยเตียงหายไป ไม่อยากอยู่ในนี้ ปล่อยฉันออกไป อ่ะ ออกได้แล้ว นักโทษที่เนี่ยแอบทำเหล้าเลยนะ โดยการเอายีสต์เนี่ยในการทำขนมปังมาหมักทำเหล้าเองคือ ฉลาดอะ แล้วแบบคือก็แอบกินเหล้ากินเหล้าอะไรเงี้ย จนกระทั่งผู้คุมจับได้ คือจับได้เพราะว่าปิดฝาแน่นเกินไปแล้วมันไม่มีอากาศหายใจของยีสต์อะ ยีสต์มันก็เลยระเบิดตุ้ม พอระเบิดปุ๊บ อ้าวผู้คุมมาจับได้ว่า อ้าวมันเป็นเหล้านี่ ก็เลย จบไม่หยุดแค่นั้น เพราะว่าทุกคนก็คิดว่าเหล้ามันหายไปจากเรือนจำแล้วใช่ไหม กลายเป็นว่าวันที่ปิดเรือนจำเนี่ย เขาก็มาเก็บของอะไรเงี้ย ปรากฏเขาไปเจอเหล้าในถังดับเพลิง คือไอ้ถังใหญ่ๆนี่เป็นถังดับเพลิงอ่ะ เออ แต่ก่อนมันเป็นถังดับเพลิงแบบเป็นถังดับเพลิงเลยมันเป็นแค่น้ำอ่ะ ก็คือว่า เขาเอาไปหมักเหล้าในถังดับเพลิงแทน คือแบบเออช่างคิดอ่ะ แต่มันก็เป็นแบบเหมือนสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เขาคลายเครียดได้ เพราะว่า อย่างที่พาเดินดูมาทั้งหมดอ่ะ จริงๆมันก็น่าหดหู่เพราะว่า มันอยู่ในแบบ เนี่ย หน้าต่างข้างหลังวินเนี่ย ดูดิลูกกรงทุกอย่างเป็นลูกกรงมีแค่เนี้ย ก็หมดแล้วนะทุกคนสำหรับอัลคาทราซคุกที่โหดที่สุดในอเมริกานะ มีประมาณนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วินด้วยนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้วินด้วยนะ มีอะไรติชมก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลย บ๊ายบาย